สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับครูธาวินนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ ในเรื่อง กีฬาตะกร้อนะครับ เทอมนี้ทั้งเทอมเราจะเรียนเกี่ยวกับกีฬาตะกร้อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากีฬาตะกร้อกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวครูจะมาพูดแนะนำเกี่ยวกับ กีฬาตะกร้อนะครับ ว่าเป็นกีฬาชนิดอย่างไรนะครับ กีฬาตะกร้อนะครับ เป็นกีฬาที่คนนะครับในอดีตคิดขึ้นมาให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนไทย เช่น การใช้ศอก เข่า ข้อเท้า และศีรษะในการเล่น ซึ่งอวัยวะเหล่านี้นะครับ คนไทยใช้ต่อสู้ป้องกันตัว หาสถานที่ในการเล่นตะกร้อได้ง่าย เล่นได้ทุกวัยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวครูจะ พูดถึงทักษะเบื้องต้นในการเล่นตะกร้อนะครับ ก็คือการยืนในท่าเตรียมนะครับ อ่า ให้นักเรียนนะครับ ยืนแยกเท้าห่างกันหนึ่งช่วงไหล่นะครับ งอเข่าเล็กน้อย ลำตัวตรง หรือเอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยก็ได้นะครับ แต่ สำคัญเลยคือตานะครับ ต้องมองที่ลูกตะกร้อไว้ตลอดนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวนักเรียนนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ยืนแล้วทำตาม พร้อมกันกับครูนะครับ อ่ะ ในการยืนท่าเตรียมนะครับ หนึ่งคือให้นักเรียนนะครับ แยกขานะครับ แยกเท้าออกนะครับ ให้สัมพันธ์กับ บริเวณช่วงไหล่นะครับ และจากนั้นนะครับ ให้ย่อตัวนะครับ และงอเข่าเล็กน้อย ลำ ลำตัวนะครับ ตรงนะครับ หรืออาจจะเอนไปข้างหน้านะครับ เอนไปข้างหน้าเพื่อตั้งเตรียม เตรียมนะครับ จากนั้นสายตาของเรานะครับ ควรมองที่ลูกตะกร้ออยู่ตลอดเวลานะครับ นี่คือท่าเตรียมเบื้องต้นนะครับ ให้นักเรียนทำตามครับ อ่า อีกครั้งนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ยืนแยกเท้าห่างกันนะครับ ประมาณช่วงไหล่นะครับ อ่า จากนั้นงอเข่าเล็กน้อย เอนตัวไปข้างหน้านะครับ ลำตัวตรงนะครับ จากนั้นให้นักเรียนใช้ ตานะครับ มองที่ลูกตะกร้อนะครับ อยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อพร้อมเป็นท่าเตรียมที่เราจะรับลูกนะครับ อ่า เดี๋ยวไปเจอกันในทักษะต่อไปนะครับ ต่อมานะครับเป็นทักษะเบื้องต้นในการเล่นตะกร้อเกี่ยวกับการเตะลูกตะกร้อนะครับ การเตะลูกตะกร้อนะครับด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ วิธีการนะครับก็คือ ยืนอยู่ในท่าเตรียมพร้อมนะครับอย่างท่าเบื้องต้นที่เมื่อสไลด์ที่แล้วที่ครูบอกไปนะครับ เมื่อลูกตะกร้อนะครับลอยเข้ามาหาเรานะครับให้ย่อเข่าลงเล็กน้อยยกเท้าข้างที่ถนัดนะครับขึ้นเตะลูกตะกร้อนะครับ ในลักษณะหงายเท้านะครับ หรือด้านในขึ้นข้างบนนะครับให้ลูกตะกร้อนะครับ ถูกข้อเท้าด้านในบริเวณใต้ตะตุ่มนะครับ จากนั้นเกร็งข้อเท้านะครับเพื่อผลักนะครับส่งลูกตะกร้อนะครับอ่าเดี๋ยวนักเรียนยืนขึ้นเหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวทำตามพร้อมคุณครูเลยนะครับ อ่า วิธีการเตะลูกตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านในนะครับอย่างแรกเลย คือยืนท่าเตรียมนะครับจากสไลด์ ที่แล้วนะครับที่ครูอธิบายไปนะครับก็คืองอเข่าเอ้ยกางขาออกให้สัมผัสกับไหล่จากนั้นย่อเข่าลงเล็กน้อยลำตัวตรงตามองที่ลูกตะกร้อนะครับอ่าสมมุติว่า สมมุติว่าฝั่งนู้นครับเตะตะกร้อมาหาเรานะครับตะกร้อเข้ามาหาเรานะครับเมื่อลูกตะกร้อลอยเข้ามานะครับให้ย่อเข่าซึ่งเราเตรียมเราเป็นท่าเตรียมอยู่แล้วเราย่อเข่าอยู่แล้วถูกไหมครับ ยกเท้าข้างที่หนักครูถนัดข้างขวาครูจะยกเท้าข้างขวาขึ้นมานี่อย่างนี้ ทำท่าเตรียมนะครับ ข้างที่นั่นนะครับเตะลูกตะกร้อนะครับในลักษณะหงายหงายเท้าด้านในออกนี่ครับอันนี้คือเท้าด้านในนะหงายข้างเท้าด้านในออกให้ลูกตะกร้อนะครับโดนเข้าที่เท้าด้านในในบริเวณตาตุ่มนะครับเนี่ยในบริเวณตาตุ่มจากนั้นเราเกร็งข้อเท้าไว้นะครับแล้วก็เตะขึ้นมาอย่างนี้ อ่า อีกครั้งนะครับยืนอยู่ในท่าเตรียมย่อเข่านะครับให้สัมพันธ์กับไหล่เมื่อลูกตะกร้อนะครับลอยมานะครับให้ย่อเข่าลงเล็กน้อยยกเท้าข้างที่ถนัดขึ้นเตะลูกตะกร้อนะครับอ่าลูกตะกร้อลอยมาแล้วยกขายกเท้าขึ้นข้างที่ถนัด จากนั้นหงายเท้านะครับหงายเท้าด้านในนะครับขึ้นข้างบนนะครับอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ ให้โดนลูกตะกร้อนะครับให้ถูกข้อข้อเท้าด้านในในบริเวณตาตาตุ่มนะครับและเกร็งข้อเท้าไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวครูจะทำให้เร็วๆให้ดูนะครับ ก็คืออย่างนี้ นะครับย่อเข่าแล้วก็ยกขึ้นมาเตะเกร็งข้อเท้าไว้ เพื่อส่งลูกนะครับ ต่อมานะครับเป็นทักษะเบื้องต้นเกี่ยวกับ การเตะลูกตะกร้อเหมือนเดิมนะครับแต่ เป็นการเตะลูกตะกร้อนะครับด้วยข้างเท้าด้านหลังนะครับ อ่ะดูตามรูปนะครับ เมื่อกี้เราเตะด้วยข้างเท้าด้านในมานะครับอันนี้เราจะเตะด้วย หลังเท้านะครับ อ่าในการเตะหลังหลังเท้านะครับมักใช้เล่นกับลูกที่มีระยะห่างตัวนะครับและไม่สามารถเล่นด้วยท่าอื่นได้ทัน ทันนะครับโดยให้ย่อเข่าเล็กน้อยเหมือนเดิมนะครับยกเท้าข้างที่ถนัดนะครับเหยียดลูกเหยียดเตะลูกตะกร้อนะครับด้วยหลังเท้าให้ลูกตะกร้อนะครับถูกบริเวณโคนนิ้วนะครับปลายเท้างุ้ม ขณะเตะอยู่ในลักษณะเขย่งนะครับส้นเท้าเพื่อ ช่วยให้เกิดแรงส่งที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ อ่าเหมือนเดิมนะครับให้นักเรียนยืนเดี๋ยวครูจะทำไปพร้อมกับครูนะครับ อ่า อย่างแรกนะครับ เมื่อลูกตะกร้อลอยมานะครับสมมุติลูกตะกร้อลอยมาแต่เราแบบมันห่างตัวนะครับมันห่างตัว ประมาณนี้นะครับประมาณหนึ่งช่วงไหล่นะครับเราจะไปเล่นท่านี้มันยากท่าที่เราเตะไปเมื่อสไลด์ที่แล้วนะครับคือการเตะตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านในมันยากใช่ไหมครับเราก็ ยืดขาออกมานะครับนี่เตะด้วยข้างข้างเท้า เอ้ยเตะลูกตะกร้อด้วยหลังเท้านะครับ นี่ครับใช้โดยใช้บริเวณด้านหลังเท้านะครับเราเตะนะครับ อ่ะก็ทำเหมือน ที่ เราเตะด้วยข้างเท้าด้านในนะครับทำเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับก็คือ ท่าเตรียมเหมือนเดิม นะครับ ยกเท้าข้างที่ถนัดนะครับเหยียดออกนะครับเพื่อเตะลูกตะกร้อนะครับด้วยหลังเท้านะครับด้วยบริเวณนี้นะครับหลังเท้าให้ถูกที่บริเวณโคนนิ้วนะครับ และที่สำคัญนะครับเวลาเตะมุ้มมุ้มงุ้มปลายเท้านะครับงุ้มปลายเท้าลงครับขณะเตะนะครับอยู่ในลักษณะเขย่งส้นเท้านะครับนี่เห็นไหมอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งเราเหมือนแบบยกเขย่งขึ้นมานะครับยกเขย่งมาครับเพื่อช่วยเสริมแรงนะครับให้มีแรงส่งที่มากขึ้นนะครับก็คือย่อ เมื่อลูกลอยมาห่างจากตัวเราเราไม่สามารถเล่นข้างเท้าด้านในได้เราต้องเล่นด้วยหลังเท้านะครับให้นักเรียนยืดขาออกไปนะครับเหยียดขาออกไป ลูกตะกร้อลอยมานะครับเราก็เตะด้วยหลังเท้านะครับเตะด้วยหลังเท้า ขาอีกขาหนึ่งนะครับอยู่ในลักษณะเขย่งนะครับขาอีกข้างหนึ่งอยู่ในลักษณะเขย่งอ่าเดี๋ยวไม่เห็นภาพเดี๋ยวครูจะถอยออกไปอีกนะครับ อ่ะ ยกขาขึ้นมาข้างนี้อยู่ในลักษณะเขย่งนะครับในขณะเตะนะครับให้ นี่ให้ข้างเท้าที่ เราใช้เตะนะครับหรือข้างที่เราถนัดนะครับงุ้มปลายเท้านะครับเพื่อส่งแรงนะครับให้เกิดแรงมากขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวครูจะทำไวๆให้ดูนะเมื่อลูกลอยมายกขาเตะ ยกขาเตะอย่างนี้นะครับยกขาเตะ อ่า นักเรียนลองหัดทำดูหลายๆรอบก็ได้นะครับ ต่อมานะครับเป็นทักษะตะกร้อ เบื้องต้นนะครับการเล่นตะกร้อเบื้องต้นนะครับเป็นการเตะลูกตะกร้อเหมือนเดิมนะครับ การเตะลูกตะกร้อด้วยข้อเท้าด้านนอกนะครับเราเมื่อสองสไลด์ที่ผ่านมาเราเรียนด้านในด้านหลัง อันนี้คืออันสุดท้ายก็คือด้วยข้างเท้าด้านนอกนะครับอ่า นักเรียนอาจจะยังไม่เห็นภาพว่าข้างเท้าด้านนอกเป็นยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวมาดู รูปพร้อมอธิบายไปไปด้วยกันนะครับ อ่าเห็นนักเรียนเห็นรูปไหมข้างเท้าด้านนอกตรงตาไนกี้ข้างที่ละข้างที่ในรูปเขา ยกขึ้นนะครับอ่า มักใช้เล่นกับลูกที่พุ่งเข้ามาหาตัวเรานะครับ คือ เป็นลูกที่แบบ โดนเตะอัดมาที่เราครับมาโดยไวนะครับมาอย่างแรงนะครับโดยนะครับให้นักเรียนย่อตัวและเอี้ยวตัวนะครับบิดไปในทิศทางตรงข้ามกับที่ลูกมานะครับ จากนั้น ข้างเท้าที่ใช้เตะนะครับมาอยู่ด้านนอกตัวนะครับจากนั้นงอปลายเท้าและเกร็งให้ลูกตะกร้อนะครับถูกตะตุ่มด้านนอกนะครับ ระยะที่เท้าสัมผัสลูกคือระดับเข่าของผู้เตะนะครับ เดี๋ยวมาทำ พร้อมกันนะครับ พอลูกลอยมานะครับลูกสมมุติลูกลอยเข้าพุ่งเข้ามาหาเราอย่างแรงเราจะรับไม่ทันเราจะใช้ข้างเท้าด้านใน หรือใช้ หลังเท้าไม่ทันนะครับเพราะว่ามันประชิดตัวเกินไปนะครับ เมื่อลูกเข้ามาหาเราแรงๆนะครับเราก็ย่อตัวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอี้ยวตัวนะครับไปฝั่ง ตรงข้ามลูกนะครับลูกมาทางขวาเราก็เอี้ยวไปทางซ้ายลูกมาทางซ้ายเราก็เอี้ยวไปทางขวานะครับ เมื่อลอยมานะครับเรางอ งอเข่าและก็งอปลายเท้านะครับยกขึ้นมาครับและเกร็งให้ลูกนะครับตะกร้อลูกตะกร้อเมื่อลอยมาให้อยู่ในช่วงบริเวณตาตุ่มด้านนอกนะครับคือฝั่งนี้นะครับ อ่า และในการที่เราจะเตะนะครับให้ยกมาอยู่ในระดับเข่านะครับ เดี๋ยวครูจะทำไวๆนะครับเพราะท่านี้น่าจะค้างไม่ได้นะครับ อ่ะ ย่อตัวเมื่อลูกมาเอียงไปฝั่งตรงข้ามยกขาขึ้นบิดใช้บริเวณนี้นะครับเตะลูกนะครับบริเวณตาตุ่มข้างเท้าด้านนอกนะครับ นักเรียนลองไปหัดทำกันดูหลายๆรอบนะครับ หรือถ้า ไม่เข้าใจตรงไหนก็ ให้นักเรียนถามครูนะครับเดี๋ยวครูจะส่งวิดีโอในการเตะเพิ่มเติมมาให้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเรียนทักษะเบื้องต้นในการเตะลูกตะกร้อนะครับ วันนี้เราก็จะเรียนไป สี่ทักษะนะครับก็คือ อันแรกก็คือเป็นท่าเตรียมนะครับท่าเตรียมพร้อมนะครับอันต่อมาคือเป็นข้างเท้าด้านใน อันที่สามนะครับก็คือ เอ่อ การเตะลูกตะกร้อด้วยหลังเท้าอันที่สี่นะครับก็คือการเตะลูกตะกร้อนะครับด้วยข้างเท้าด้านนอกนะครับ ก็อยากให้นักเรียนนะครับ นำทักษะเหล่านี้นะครับไปฝึกฝนฝึกซ้อมนะครับถ้าใครไม่มีลูกตะกร้อหรือไม่มี อุปกรณ์อะไรที่สามารถอำนวยเราได้นะครับเราก็ทำท่าหน้ากระจกแล้วก็มองว่าท่ามันถูกหรือเปล่านะครับ ได้นะครับอยากให้นักเรียนฝึกฝนนะครับถ้านักเรียนนะครับไม่สามารถทำได้หรือไม่เข้าใจว่าท่านี้ต้องทำยังไง ท่านี้ต้องเป็นยังไงนะครับนักเรียนสามารถสอบถามครูในไลน์ส่วนตัวได้เลยนะครับหรือไลน์กลุ่มนะครับ วิชาพละศึกษานะครับของแต่ละห้องได้เลยนะครับถามครูเดี๋ยวครูจะส่งคลิปวิดีโอเพิ่มเติมหรืออาจจะพูดคุยอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับทักษะให้นักเรียนเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จริงๆเราเรียนออนไลน์นะครับมันก็จะ ยากนะครับในการที่จะให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ครูก็จะพยายามให้นักเรียนทุกคนนะครับสามารถปฏิบัติได้และเรียนและทำกิจกรรม หรือเล่นกีฬาตะกร้อได้นะครับก็คือ มันมันยากนะครับที่ <laughs> นักเรียนจะสามารถ ทำได้เพราะว่าเราไม่ได้ปฏิบัติจริงเนาะ ก็อยากให้นักเรียนฝึกฝนเยอะๆนะครับถ้ามีเวลาว่างนะครับก็คือเป็น เป็นการ ฝึกการเล่นกีฬาแล้วก็เป็นประโยชน์ไปในตัวทำให้ร่างกายเราแข็งแรงด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการเล่นกีฬาและก็ ทักษะอาจจะมาพูดเสริมอีกนิดนึงนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับก็เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ